ดู มีมีเด็กรออยู่ มีเด็กรออยู่มาเร็ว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  นี่ ไม่ได้สนใจอะไรฟ้าดิน มาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนเจอกับ carrot the cute beagle นะคะ
มาเล่นกับพี่ป๋องแล้วนะนะพี่ป๋องยังไม่นะ
วันนี้มาดูความน่ารักของเด็กๆกันนะคะ เนี่ยพี่ป๋องนะ พอเห็นแครอทวิ่งออกมานะคะ เขามาก่อนนะคะ พอพอเขากำลัง เห็นแครอทเท่านั้นแหละเขาก็หมอบรออย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนคือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอาความน่ารักของเด็กๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เราไปดูกันเลย
แม่บอกว่าผ้าขี้ริ้วหมดสต็อก ดูแครอท แครอทคนดูดูดูวันนี้พี่ป๋องอารมณ์ดีเนี่ยรอแครอทแครอทก็ไม่สนใจดูดู พี่ป๋อง พี่ป๋องบอกอุตส่าห์หมอบรอดูดิเนี่ย หมอบรอแครอทก็ไม่สนใจ แครอท พี่ป๋องรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เล่นไหมน่ะนั่งรอเขาเฉย
ป๋อง ดูดูแครอทมาสิ มาเล่นกับพี่ป๋องเออ มาแล้ว ป่าป่าป่ามาเล่นตรงนู้นมาเล่นตรงนู้นเฮ้ยเฮ้ยมามาเร็ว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 
สองสองสองห่างๆน้ำหน่อย
มานี่ หมอบรอหมอบรอ พี่ป๋องมาสิอุตส่าห์หมอบรอตั้งนาน <laughs> จะกลับแล้วเหรอ แครอทมาเจอพี่ป๋องก็จะกลับแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ส่งพี่ป๋องกันเหรอลูก ไปแล้วพี่ป๋องไปแล้วพี่ป๋องจะไปแล้ว โอ้วันนี้ฝนตกตลอดเลยค่ะทุกคน สภาพเด็กๆก็ มอมแมมกันนะ
เพื่อนไหมน่ะ
พี่ป๋องมีเพื่อนมารอส่งหลายคนเลย <laughs> นะ พี่ป๋องจะไปแล้วพี่ป๋องจะไปแล้วนะ ป๋องจะไปแล้ว ป๋องจะไปแล้ว
ชาลีเวลาให้กินก็ไม่กินนะลูกเดี๋ยวแครอทมาส่งไม่กินออกลงไปลงไปชาลีลงไป
ชาลีชาลีอ่าชาลีขามึน
ยังพูดไม่รู้เรื่องไอ้ชาลีเนี่ย
อะไรลูก
ลงไป
อ่า
ลงไป ลงไปลงไป
ป๋องบ๊ายบายนะ
ลงไป ชาลีนี่มันพูดไม่รู้เรื่องจริงๆว่ะ ออกมาแล้วไปบ้านกันลูก
ไปแล้วพี่ป๋องจะกลับแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ป๋องเจอกันใหม่นะ วันนี้ วันนี้แครอทออกมาสายทุกคน
เพื่อนเปิดไปหมด
อะไรล่ะแครอทอะไรหนูจะพร้อมบวกใคร พร้อมบวกเหรอ
เตรียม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 บวกชาลีเหรอ
ฮะ สายโหดเลยเนี่ย
เออเออเออเห็นชาลีใช่ไหม
ผิดพันป่ะลูก
ชาลีใช่ไหมพร้อมบวก
เขาไม่เขาไม่ค่อยกินเส้นกันกับน้องชาลี <laughs>
พร้อมบวกพร้อมบวก
วัยรุ่นวัยรุ่นเซ็ง ไอ้ไอ้มามาเร็วเร็วมามาแครอท ขาขาโผน่ะ มาเร็วมาเร็ว ส่งพี่ป๋อง ก็มาทักทายยามเช้านะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพิ่งจะ ฝนจะซาซาตะกี้นึงนะคะออกมาก็มาเจอ มาเจอพี่ป๋องนะคะ ปลาลูกปลามามามา ไม่ไปไม่ไปเอ๊ะชาลีปลาลูกปลา ชาลีจะเดี๋ยวชาลีจะกัดเอามามาเร็วเร็วเร็ว หนูก็ชอบกวนเขาเนี่ยมาเร็ว อืม ไปเที่ยวต่อ มาทักทาย
ก็ส่งความน่ารักของแครอทแล้วก็เพื่อนๆเท่านี้นะคะ ยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกับแครอทใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อากาศเย็นสบาย ไปไปไล่นกสิ